คำเตือน คลิปวิดีโอนี้เป็นเพียงแนวทางในการเลือกซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาล ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
แห้งเบิ่งดูพูดอ่ะ
จับแห้งแล้ว นั่นนั่นนั่น
นั่นนั่น
เอามาเลยเอามาเลย
นั่น
ได้แล้วบัตรได้แล้วอาจารย์
นั่นนั่นเอารถปูเพิ่นคาบว่างแล้วนะ
นั่นบ่
นี่นี่เอาเอาตัวเพิ่นคาบว่างนี่อยู่ทางหน้าปูนี่
อ้าวเอาไหมล่ะอ่ะ
จ้า
ได้แล้วหนึ่งตัวเด้อพี่น้องต้องขอไฟเฮห้าไอนะครับ
มันก็อยากจับให้บอกลูกหัวนี่นะ
หอดมาบ่ท่านได้หอด
เจ็บคอ
โอ้ตอนออกมาจะเสียดเลย
เอาตัวนั่นละก่อน <laughs> ตัวใดปูให้ปูเปิด
อ่ะจะแกะเบิ้ง
เอาเฮห้าสิเปิดได้พี่น้องเด้อ
ใส่เอามาเปิดใส่กล้องเนี่ยเอาเอาเอาแล้วเอาแล้ว
เอาแม่แม่แม่เอากล้องให้แม่นั่นเอาเอาทูบออกแล้วบ้านเห็นวะ
เดี๋ยวให้เพิ่นคาบปู
ฮึบนี่มึงเลยที่เดียวซีเลยเห็นไงล่ะบ้านเนี่ย
เอาเอา เอา
บ่ให้เพิ่นคาบดีกว่าได้เลขยัง
ได้เลขหนึ่ง
โอ้
<laughs> ได้เลขหนึ่งแล้วเออนั่นนั่นนั่นปูปู
หนึ่งแล้วพี่น้องหนึ่งแล้ว หนึ่งนะครับ
นั่น นั่นปูแล้ว
หนึ่ง
ค่ะ
หนึ่ง เอาตัวนี้อ่ะ
ขาบมานั่งจ้าเพิ่นคาบไปนั่งโจโก้ไว้พุ่น
เอา
ใส่ได้หนึ่งแล้วเป็นบ่
ได้หนึ่ง
อันนี้ยังบ่ทันได้ม้วนเข่าอยู่ ไปได้แล้ว
เอาอีกเอาอีก
อืมจะฟ้าม้วนม้วนเข่าในหลอด
แต่ว่าถูกพี่จุดดูนี่มันกับข้าบอกคือกัน
พี่น้องได้หนึ่ง
ครับ
ใบที่แรกนี่ได้หนึ่งค่ะ
โอ
อืม้
เพิ่นซืนบานแล้วพี่น้องผม
ห่าวเนาะ ห่าวเนาะมือนี่แมวแหม
เอาเอาพี่ลูกหลานนี่
อย่าฟ้าวปูเสียงซะก่อน
เอาเป็นหาว
มาท่านเหรอ
เปิดซะก่อน
อู้เอา
ได้หก
ตัวใดล่ะ
นี่หก
หนึ่งหก ใบที่สองได้หก ใส่ นี่ค่ะ
ใบที่สองได้หกได้พี่น้อง
เอาเงินนี่มันวันนี้มัน
ใบที่สองได้หก
หมูมันเรียนนี่
หกนะครับ
เอา
เอาเร็วเอาเร็วเร็ว
เอา
อึบ
เอา
อึบปูนะครับอยู่ปาก
เอาเอา
ใส่พูดอ่ะ
กูนะ
ไปแล้วบ้านนี่
เฮ้ย
เอา
หลอดเดียว
พี่
ใส่ล่ะใส่ล่ะเอา
พี่
โอ้
บ่มีเลข
วันนี้เลยพี่เอาอยู่อ่ะพี่
เลขออกบ่ปูออกจากหลอดเลยบ่เอาปูก็มีทูบแล้ว
นี่ออกจากหลอด มันขาบอกตะกอนมูหมุนทุ่ม
เอาบ่แม่นเพิ่นสิให้จุดติ
เอาจ้ะ ใช่ละใบ
นี่
จุดกับจุดร้อนจุดยากเขาจุดจุด
<laughs> พี่น้องจุดบ่ค่ะ
จุดเอาเหล้า
จุดเอาเหล้าบ่เอาห้าน้อยบ่ เนี่ย ค่ะ
เปิดเบื้องยี่บ่เนี่ยมันคาบมันคาบหลอดออกมานั่นเห็นมันเรียนอยู่คุณ
นั่นนั่นมาเอาทูบอีกแล้วพี่น้องมาคาบทูบเล่นทูบที่บาทนี่
หก
ได้หนึ่งกับหก
เอาให้ปูเขียนสะก่อน
โอ้หาวเป็นหาวเด้อเมื่อนี่พี่น้อง
โอ้ยเนาะ
โอ้ยซูเมอร์ได้บังคับ <laughs>
เปิดเบื้องยี่บ่เนี่ย
เปิดรถปูเปิดเลย
เปิดครับ
โอ้
เอาไปห้าเปิดตัวนี้
สามตัวบน
สามตัวบน
ได้ที่แรกได้หนึ่งได้พี่น้อง
อ่า
ที่สองได้หกที่สามได้ศูนย์
หนึ่งหกศูนย์
โอ้ อูน
เอามามาขอหลอดเปล่ามาพันเข่าอีก
ล้างได้ป่ะ
ใส่
ร่างมัน
อ้าวสามตัวบน หนึ่งหกศูนย์เนาะปู
นี่นี่
ใบที่แรกได้หนึ่งใบที่สองได้หกใบที่สามได้ศูนย์จ้ะ
เอาอีกร่าง เอา
บัดนี้ขอสองตัวล่าง
อะไรล่ะเอา จำง่ายอยู่มือนี่
ว่าสัญญาณบ่ดี
ฮะ
ให้ปูให้ปู
เอาเบิ่ง
เห็นแล้วเห็นแล้ว
หมุนติ้วติ้วอยู่
ให้ปูพันเขาไว้คือเรา
อุ้ยไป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 มันจะไปได้เอาละ
สองตัวลูกสองตัว
โอ้ลืมเรียนอันนี้ลืมเรียนอันนี้ยั่วใจมัน
อืม มาสิมาซอยสิ
โอ้ยมาจับเรียกได้เห็นหน้ากินแล้วล่ะ เอา เอา เอาเอามาเอา นี่กำลัง กำลังตัดสินใจหา
เน็ตหมุนจ้าว่าสั่นหมุนอีหลีเหรอครับ
เอา เอาเอา เอา
โอ้ยเน็ตหมุน ต้องจะได้ยืนก่อน
เอา เฮ็ดจังใดคือ เศร้าแล้วบัดนี้ ให้สามตัวเท่านั้นติ
ได้แล้วดิ
เอาสองตัวล่างตัวบัดนี้
บ่เศร้า โอ้มันออกแค่เดียวหลายตัวเนาะมันเลย จอยจอยจอยพ่อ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 
จ้าต้อง ต้องเอาเทละอัน เอานี่เนี่ยอีนางนั่นเดี๋ยวปู
เฮ้ย
นั่นนอนอยู่หัน
เพิ่นบ่เข้าไผเพิ่นนี่
เตี้ย
เอาเอาเอาไหมลูกเอาไหม
มาซอยกันลูกซอยกัน
เอาจื้นเอาจื้น
เอา เอาเอาไหมเอาไหม
จับอยู่ อันนี้จื้นออกมาสามอันบุระ
มันเคลียร์ปูปูให้
อุ้ยอุ้ยสี่อันบุระ
ให้มันคาบให้มันคาบนั่นมันพร้อมสิคาบ คาบดีกว่าปู เดี๋ยวเดี๋ยวอันนั้นคือเพิ่นเคลียร์
มันเคลียร์ก็ดีดิ
ดีเคลียร์ก็ดีป่ะ
หมายความว่าออกจากขันแล้ว
เดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวปู เอา เอาไว้ไฟออกปู
โอ้ยหมาก็ได้ หมาก็จะเข้ากล้องพี่น้อง
โอ้ยมาต่ำกล่องคนอยู่นี่ เบิ่งดูพี่น้องพันสิว่า จักหมาจักแมว นั่นมันนำเจ้าอีหลี <laughs>
โอ้ย
มันนำไปสีเจ้า เอาเร็ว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 ทำงานทำงาน <coughs>
จืด
เอาเบิ่งใกล้ๆพี่น้องเบิ่งใกล้ๆไป
นั่นนั่น พร้อมสิครับเอาเขาไหมปูเขาไหม เขาคันไหม
มันจืด เอานี่ โอ้ความระบาด
เออ เดี๋ยวเพิ่นก็คาบเอา
เอาในพ้นพ้นนี่บ่หัวซาได้ได้สามตัวแล้ว
เออเพิ่นนั่นให้สามตัวบน
หนึ่งหกศูนย์รอบแรกนะครับ
สามตัวบนคือหนึ่งหกศูนย์แล้ว นั่นยังล่ะ พี่น้องพี่ทูบทูบปูทูบก็ต้องจุดจุดขอเล่าเนาะ นี่ เพิ่นเอาออกมาว่างไว้ข้างนอก เอามาแล้วมาแล้วเพิ่นนี่มาแล้วมาแล้วมาแล้ว เอาลูกมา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  เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ทำงานทำงานทำงานเร็วเร็วเร็ว เอาสามตัวสามตัว สามตัวสามตัว สามตัว ขับปะขับปะขับปะเฮ้ยขับปะ ขับแล้วขับแล้วขับแล้ว เฮ้ยเฮ้ยขับแล้ว อืมนี่นี่ได้ได้แล้วได้ได้แล้วปู นี่จ้าได้แล้วใส่ละ หาแนวมาเงี้ย พี่น้อง สองตัวเนาะค่ะสองตัวล่าง
สี
สี่
่
ได้สี่จ้าปู ได้สี่นะคะได้สี่ ได้เลขสี่จ้า
เอาเสียบไปใช้ละนี่บาท
เอาบูปูคือบ่เสียไปเงานั่นรถ เงาไผ่
แมวมา
เมื่อใหม่ดอก ค่ะ
บ่แม่นบ่ใหม่ระยะแมวมาคูบก่อน
บ่ครบดอก
แม่หลายตัวเนี่ยบ่ทัน
ไว้หันละปู อ่านั่นนะ
เออ
บาทนี้ได้ซี่แล้ว
เออ
ได้ซี่แล้วปูเขียน
อ่ะ
ได้สี่แล้วบ่
สี่นะคะสองตัวล่างคือสี่มาแล้ว มามามา ไปแล้วไปอุ้มมา นี่ฮะ
ไม่ได้คุ้มกองก่อน
ตัวนั้นนะมันเอาดี
บอลตัวนี้ติ
อื้อหือกิน
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย
กำลังยกนี่
ใช่ไหม
โอ้ครับ เอา ฮึบออกเอาแล้วเอาแล้วคาบเอาแล้วน้ำมันเด้คาบน้ำมันเด้
นั่นเด้นั่นเด้นั่นเด้คาบแล้วสีชมพู
ได้สี่แล้วมันบ่
ในสองอันบ่
นี่นี่บ่จ้าอันนี้นะอันเพิ่นคาบ ได้อีหลีบาทนี่พี่น้อง ได้แล้วสองตัวล่างได้มาแล้ว นั่นนั่น หนึ่ง
เอา
ฮึ
ที่หนึ่งหลายทั้งหมดเลย
ฮะหนึ่ง
คาบ
นั่นนั่นนั่นข้ามมาอีกแล้วนั่น
โอ้ยนั่นให้คาบคากโต๊ะจากปากเป้รถมานี่โอ้สามตัวซะเป็น
นั่น
เออเอาเอาสามก็สาม
นี่ก็จะตัดเสือเอา
จ้ะ ในหนึ่งเด้อจ้ะ
โต๊ะออกจากปากเป๊ะเลย
บานนี้ใบนี้
หันว่าเอาก็ที่เป็นให้พวดด้วย
เนาะ
เออ
แต่สีได้ จืด เก้า
เก้าอ๋อหนึ่งเก้า
สี่หนึ่งเก้า
สี่หนึ่งเก้าเอาพ่อเราผ่าน
พอแล้ว พี่น้องเอาละ พอแล้วพอแล้ว ใบ ใบที่สาม
ไม่เบิ้งกล้องเบิ้งน้ำแน่น
สี่หนึ่งเก้าอ่ะ
ผมต้องเฮ็ดนี่เอาโซ่
อ่ะ
ลบตัวนี้ทิ้งก่อน
นี่ใบที่สองได้หนึ่งจ้าได้หนึ่ง
โซ่กล้องให้มาได้
นะคะได้หนึ่งจ้า แต่ว่าว่าสิ
โอ้ ถูกได้สามบาท
บ่ ว่าสิขอสองตัวล่างเพิ่นปันให้สามตัวแม่ค่ะ
อืม
เจ๊กี่ว่าจังไดที
จักสิว่าจังไดคันสิบ่เอาก็สิได้
ในกล้องนี้นะเบิ้งน้ำ
เอา ได้บ่
บ่ได้
อือ ถือไว้ก่อน
พันพันหลายใช่ไหม
จ้าเดี๋ยวปู ปูเขียนให้แล้ว เพราะว่า
ได้หนึ่งได้สี่ได้หยังล่ะ
อย่าไปคุบอันทูบเด้อ
ต่างดาว
ได้หนึ่งได้สี่ได้หยังก่อน
ได้เก้า
ได้หนึ่งได้สี่ได้เก้ามันบ่
แมน
ใส่ละสี่
ซี่เขียนเหรอ
สี่ไปแล้วนะครับ
ซี่ซี่เอาเอาใส่หลอดไปแล้ว
ตัวที่หนึ่งคือหนึ่งตัวที่สองคือสี่ตัวที่สามคือเก้านะครับเดี๋ยวจะให้เบิ้งอีกทีหนึ่ง ถ่ายคลิปเด้อพี่น้อง ตอนนี้เรากลับไปเบิ้งทางเลขถูก ได้หนึ่งได้สี่
อืม
ได้เก้า
แม่นจ้างวดที่แล้วแปดสามครั้ง ค่ะ แปดสามครั้งนะคะ วันนี้ได้หนึ่งสองครั้ง <laughs> หนึ่งมาแท้ละคันวิ่ง วันนี้ไปเบิ้งเลขทูบจ้าไปเบิ้งเลขทูบให้ปูเพิ่นจุดทูบให้ ใช่เหรอ อ้าวนี่ค่ะจับสองครั้ง ครั้งที่หนึ่งได้หนึ่งหกศูนย์ครั้งที่สองได้สี่หนึ่งเก้า นะคะ เอาครั้งนี้งวดนี้ได้หนึ่งสองเทือ ขาบหนึ่งสองเทือหนึ่งมาแห้ง
มาแห้ง
งวดวังหันได้แปดสามเทือแปดมาแห้งกับปรากฏว่าแปดสามเนาะปูเนาะโอ้ยจะแม่นเอาบ่เป็นยังวะ
แม่น
<laughs> ปูกับมิแต่หัว
เอ้ยอยากหัวละ
<laughs>
วันนั้นก็เก้าสี่
งวดเก้าสี่
ค่ะ
เก้าสี่แห้งมากครับ
วันนั้นก็คาบได้เก้า
อืม
สามเทือ
อืม
สี่สองเทือเลยเป็นเก้าสี่สี่เขียนนั่นน่ะ
อืม
โอ้ยเสียดายหลาย